ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว skin ระเบิดนะครับ ระเบิดลูกบอลนะครับกับ ระเบิดอันนี้นะครับที่ระเบิด Rampage นะครับ สอง skin นี้นะครับ ผมจะรีวิว skin ระเบิดลูกบอลก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิว skin ระเบิดลูกบอลนะครับ ผมมีกิจกรรมสายเติมมาแล้วนะครับ กิจกรรมแรกน่าจะเป็น ลดราคานะครับ ลดราคาของ นี่นะครับ บัตร Battle Pass นะครับ ลดราคาเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ อย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะครับ โห ถ้าแบบ ดูดูดู เก้าสิบเก้านะโห สี่สี่สี่หมื่นเจ็ดสิบเจ็ด โอ้ยสี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะครับ อันนี้คือลดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปเลย ก็คือนี้นะครับ เป็นชุด หมีนะครับครับมาแล้วนะครับ ชุดแพนด้านะครับ มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ เสื้อกางเกงรองเท้านะครับ ส่วนตัวผู้หญิงนะครับ เฮ้ย สี่ชิ้นดิครับ มีหมวกด้วย ส่วนตัวผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นคู่หูเลยนะครับ ต่อจากคู่หูก็จะเป็น AirPods นะครับ อันนี้ก็คือผมมีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ร่มนะครับ skin ร่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็ต้องขออนุญาตรีวิวในโซนนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนไปด้วยนะครับ ใช้ เอ็ม แปด กัน นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ระเบิดลูกโป่ง ระเบิด เดี๋ยวผมต้องไปเอาระเบิดกันนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของคลิปนี้ก็คือระเบิดนะครับ สองสกิน มันคือมันมีความสวยนะครับ เป็น เป็นเอฟเฟกต์ลูกโป่งนะครับ อืม แบบกระเด้งมา ก็โอเคนะครับ เราก็จะไปที่ skin ระเบิดแรมเพจต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อยู่ไหนวะ skin ระเบิดแรมเพจ นี่นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วกดสวมใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ skin ระเบิดแรมเพจนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้หรือยังนะครับ เพราะว่ามันแจกฟรีแล้ว น่าจะได้กันทุกคนแล้วนะมั้ง ครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ลองในฟรีสไตล์เหมือนเดิมนะครับ คือแบบรีวิวนิดเดียวเนาะ ก็ต้องฟรีสไตล์ครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมนะ ก็อาจจะแบบ แปลกๆไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม คือผมไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่แปดโมงนะตอนแปดโมง เดี๋ยวไปเอาระเบิดก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ระเบิดแรมเพจ สวยนะครับท่านผู้ชมนะ ตูมเป็นแบบเอฟเฟกต์ โดน ไม่โดนวะ โอ้ยเกือบตายครับ โอ้ยยิงไม่โดนว้าว ก็เดี๋ยวเราจะเป็น ทำไมมันกดไม่โดนเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปเอาอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมนะ น้องระเบิดของเรา เอ้ยใคร ยิงไม่โดนอีกแล้ว กดไม่โดนนะครับท่านผู้ชมนะ ชาร์จบ้าง ยังไม่โดน ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ นิดเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ วัยรุ่น